เครื่องมือทางการตลาดยุคใหม่เนี่ยจะต้องทำให้ผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยนะคะรู้สึกว้าวรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกตื่นตาได้ วันนี้ซีมีเครื่องมือสำหรับนักการตลาดหลายคนต้องตั้งใจฟังเพราะมันคือกระป๋อง AR ค่ะ แม้ทั้งนี้นะคะเป็นผู้ผลิตกระป๋องเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Third Aurora อัปเกรดบรรจุภัณฑ์ให้ฉลาดขึ้นด้วย AR หยิบมือถือสแกนปั๊บจะเจอคอนเทนต์บางอย่างที่ตื่นตาตื่นใจ การสแกนกระป๋องทำได้ 360 องศาบนหน้าจอมือถือนะคะ จะเด้งกราฟิก interactive เป็นคลิปเป็นแอนิเมชันเข้าไปกดดูโซเชียลออนไลน์ของแบรนด์เข้าไปกดเล่นเกมได้ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เจ้าของแบรนด์ใส่เนื้อหาที่ต้องการสื่อสารได้ น่าสนใจคือคอนเทนต์เหล่านี้เป็นแบบเรียลไทม์โดยทาง Third Aurora เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2021 หรือปีหน้า ล่าสุดนี้นะคะซีก็ได้ทำเรื่องของ AR หรือ Augmented Reality ให้กับแบรนด์อย่างดอยคำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะบอกว่าเป็นทั้งเกมเป็นทั้ง Augmented Reality เห็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยว่ากระแส AR ยังมาแรงไม่ตกเลยค่ะ เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์มาแรงอีกหนึ่งธุรกิจเครือข่ายที่สำคัญมากๆและเป็นปัจจัยที่เป็นกุญแจของการช้อปปิ้งออนไลน์ก็คือการขนส่งค่ะวันนี้จะพามาดูรถขนส่งพัสดุแบบไร้คนขับแม้อาชีพต่อไปที่เสี่ยงตกงานหนีไม่พ้นเลยก็คือคนส่งของเพราะว่าอาลีบาบายักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซเตรียมนำหุ่นยนต์ไร้คนขับมาช่วยส่งของแทนคนตัวหุ่นยนต์เนี่ยรับพัสดุได้วันละ500ชิ้นต่อวันวิ่งส่งรอบนึงได้50ชิ้นต่อระยะทาง100กิโลเลยค่ะภายในติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสุดๆไม่ว่าจะเป็นการระบุพิกัดขั้นสูง AI เอามาร่วมกับการนำทางให้แม่นยำขึ้นโดยการใช้สัญญาณ GPS ลูกค้าสั่งของเข้ามาผ่านออนไลน์หุ่นยนต์จะเลือกเวลาส่งของให้อัตโนมัติพอไปถึงปลายทางแล้วจะส่งการแจ้งเตือนไปยังลูกค้าให้ออกมารับใส่รหัสปลดล็อกตู้เพื่อหยิบของออกมาทางอาลีบาบาเริ่มนำหุ่นยนต์ตัวนี้เข้ามาใช้ส่งของตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไปเป็นไงคะคิดข้ามช็อตรถยนต์น่ะเหรอหุ่นยนต์เลยแล้วกัน พูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์ส่งของกันไปแล้วนะคะในตอนที่ผ่านมาในวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่มาช่วยประหยัดต้นทุนในการส่งของบ้างดีกว่าดูใกล้ตัวมากขึ้นหน่อยเนาะเป็นการเผยคอนเซปต์มาก่อนว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับปรับใช้งานได้หลายแบบทั้งส่งคนหรือส่งของตัวรถก็เป็นโมดูลรูปตัว U เนี่ยแหละค่ะสามารถต่อชิ้นส่วนที่ต้องการเข้าไปได้ตามต้องการเหมือนเลโก้สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้7ที่นั่งทางขึ้นมีแท่นสำหรับวีลแชร์รถต้นแบบนี้ยังใช้การบังคับจากศูนย์ควบคุมระยะไกลก็แปลว่าต้องใช้คนนั่งมอนิเตอร์ไกลๆอยู่ค่ะเก็บข้อมูลในการทดสอบเพื่อเอามาปรับปรุงสมรรถนะให้ดีก่อนผลิตออกมาขายจริงหากทดสอบผ่านไปด้วยดีก็จะเปลี่ยนเป็นไร้คนขับ 100% ส่วนกลุ่มลูกค้าหลักๆเขาก็ยังตั้งเป้าเป็นกลุ่ม SME ที่ต้องการเปลี่ยนผ่านตัวเองสู่ดิจิทัลให้ทำงานได้ฉลาดขึ้นในต้นทุนที่ต่ำลงเพราะใครๆก็รู้ใช่ไหมคะว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญแหมทำให้ต้นทุนของเราในการส่งของชิ้นหนึ่งเนี่ยต่ำลงอีกด้วย